ครับสวัสดีครับวันนี้ในกลุ่ม Agro กับ Food หรือว่ากลุ่มเกษตรและอาหารนะครับวันนี้เราคงมาพูดเรื่อง ราคาปศุสัตว์หรือว่าราคาเนื้อสัตว์บกไทย นะฮะในแง่ correlation หรือความสัมพันธ์กับ สถานการณ์ที่ตอนนี้ทุกคนก็คงรู้แล้วว่ามันเป็นภาพอากาศในเรื่องของตัวเอลนีโญนะครับว่า มันจะมีผลยังไง ในแง่ อุปสงค์อุปทานจะเป็นยังไงบ้างนะฮะที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวเราคงไล่ไปตามแต่ละหน้าของสไลด์นะครับ ดูจากภาพของอากาศนะฮะเราคงเห็นภาพของความ รุนแรงหรือว่าการเกิดของตัวเอลนีโญเองเนี่ยดูจากตัว probability หรือว่าโอกาสของการเกิดเนี่ยเราเห็นที่ตัวเลขประมาณสัก 80-100% ตั้งแต่ช่วง Q3 ปีนี้นะครับแล้วก็ไปจบประมาณ Q1 ต่อเนื่องไปที่ Q2 ปีหน้านะฮะป๊อปเนี่ยของการเกิดเนี่ยยังเป็น 100% อยู่ในช่วงปลาย Q4 นะฮะแล้วต่อเนื่องถึงต้น Q1 ปีหน้านะครับแล้วก็ ตัวป๊อปอาจจะดูซอฟต์ลงไปนิดนึงเหลือ 60% ในช่วงประมาณสัก Q2 แต่ภาพของความแรงเรายังคิดว่าในครึ่งปีแรกเนี่ยในแง่อากาศที่เป็นตัวเอลนีโญเนี่ย ยังคลุมอากาศโดยรวมทั้งหมดนะครับทีนี้เรามองยังไง เนื่องจากว่าฤดูฝน รอบนี้เอลนีโญมันไปพีคกับประมาณช่วง Q3 Q4 มันก็จะครอบระหว่างตัวฤดูฝน กับฤดูหนาวหรือเปล่าไม่รู้นะของประเทศไทยที่ไม่เคยมีอยู่แล้วนะฮะก็จะทำให้ภาพของตัวฝนเนี่ยในครึ่งหลังของปี 2023 เองเนี่ยมันกลับมาตกดูน้อยลงนะฮะในแง่ของความถี่ก็ดูน้อยลงทีนี้เนี่ยภาพของเอลนีโญมันยังลากยาวไปถึงอย่างน้อยครึ่งแรกของปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าน่าจะทำให้อากาศโดยรวมทั้งหมดในแง่ของอากาศที่ร้อนเนี่ยที่เป็นหน้าร้อนอยู่แล้วอ่ะมันจะกลับมาดูร้อนกว่าปกติหรืออาจจะแห้งกว่าปกติหรือว่า อาจจะนำไปสู่เรื่องการแล้งมากกว่าปกติก็ได้นะครับทีนี้ตรงนี้เองเนี่ย เรา เลยลิงก์ไปกับเรื่องหรือไปผูกกับเรื่องราคาปศุสัตว์ซึ่งปกติแล้วเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าราคาปศุสัตว์ของไทยเองเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยทุกๆปีนะถ้าเป็นปีปกติเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่เป็น High Season High Season แปลว่าอะไรก็คือว่าช่วงที่ราคามันจะขึ้นสูงกว่าช่วงครึ่งปีหลังครึ่งปีหลังในส่วนใหญ่มันจะเป็น low season นะฮะซึ่ง low season มันจะมีเรื่องอะไรบ้างมันก็จะมีเรื่องฝนตกน้ำท่วม กินเจ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะส่วนตัว high season ในครึ่งปีแรกก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีช่วงเทศกาล ช่วง ช่วงสงกรานต์นะฮะแล้วก็ช่วงเอาช่วงก่อนสงกรานต์ก็จะมีช่วงตรุษจีนก่อนนะฮะตรุษจีนตามมาด้วยตัวสงกรานต์สงกรานต์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีช่วงฤดูเปิดเทอมนะฮะซึ่งประมาณสักช่วงพฤษภากับมิถุนายนนั้นจะเป็นตัวหนึ่งที่ ช่วยดันในเรื่องของตัว อุปสงค์หรือว่า demand ของตัวเนื้อสัตว์ในประเทศ ส่วนตัวสงกรานต์เองเนี่ยภาพภาวะปกติมันจะเป็นว่าอากาศมันจะร้อนอยู่แล้ว มันจะเกิดในแง่ของความเสียหายด้าน อุปทานก็คือ ด้านเขาเรียกอะไร ภาพที่เป็น supply อะนะฮะที่อาจจะดูหายไปนะครับ อาจจะเกิดจากเรื่องหน้าร้อนด้วยส่วนหนึ่งน้ำหนักของตัวปศุสัตว์ที่ลดลงด้วย แล้วก็เรื่องโรคระบาดที่เกี่ยวข้องด้วย เดี๋ยวเราคงจะพูดในหน้าต่อๆไปนะครับ ทีนี้ดูจาก กราฟตรงนี้เนี่ยคงจะเห็นว่าโอกาสของการเกิดตัวลานิญาเองเนี่ยแนวโน้มเป็นศูนย์ไปเรียบร้อยแล้ว จนถึงอย่างน้อย Q ครึ่งแรกของปีหน้า เพราะฉะนั้นภาพครึ่งแรกของปีหน้ายัง dominate ด้วยตัวเอลนีโญแล้วก็ ส่วนหนึ่งคงมาบวกด้วยตัวภาวะอากาศที่เป็น neutral นิดหน่อยนะครับ ทีนี้ ดูจากอันนี้ก็จะเป็นตัว index ตัวหนึ่งที่ชี้หรือบอกในเรื่องของความแรงของการเกิดของตัวเอลนีโญหรือลานิญานะฮะตัวสีแดงเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกถึงตัวเอลนีโญส่วนตัวสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกถึงตัวลานิญานะครับซึ่ง index นี้เราดูก็คือเราใช้สเกลก็คือบวกลบ0.5นะครับแปลว่าอะไรก็คือ0.5หรือมากกว่า0.5เป็นต้นไปคือเอลนีโญส่วนติดลบ น้อยมากกว่า0.5หรือติดลบ0.5อันนั้นก็จะเป็นตัวลานิญาถ้าอยู่ในช่วงระหว่าง0.5ถึงลบ0.5อันนี้ภาวะอากาศที่เป็นกลางถ้าดูเนี่ยจากเราคงจะเห็น ในแง่ ช่วงอากาศตอนนี้คือระหว่างตอนเดือนมิถุนายนเนี่ยถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยเราเห็นตัว index มันขึ้นมาเป็น 1.1 แล้วซึ่งตรงนี้จริงๆมันเริ่มแดงมาตั้งแต่ 0.5 0.8 แล้วก็ 1.1 แล้วก็คือตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากสถานะ ปัจจุบันของตัว index เองเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาถึงเดือนตุลาคมเนี่ยณปัจจุบันอยู่ประมาณสัก 1.5 ถึง 1.7 นะครับทีนี้มันจะไป peak ที่ตรงไหนเราคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แล้วก็อาจจะไปดึงลากไปถึงยาวถึงปลายปีถึงต้นปีหน้าที่ประมาณสัก 1.5 ถึง 1.7 ก่อนที่มันจะ soft ลงไป หรือลดลงไปประมาณสักเหลือสัก 1 ถึง 1.2 ในช่วงสัก Q2 ปีหน้านะครับทีนี้ความแรงยังบอกว่าอะไรบอกว่า ภาพของตัวเอลนีโญโดยรวมเป็นภาวะอากาศที่แรงแบบปานกลางนะฮะเราคงจะเห็นถ้าย้อนไปดูอย่างช่วงปี 2014 15 16 ตอนนู้นเนี่ยความแรงมันขึ้นไปถึงประมาณสัก 2.7 ถึง 2.6 ซึ่งเราเรียกว่าเป็นซูเปอร์เอลนีโญก็คือแรงแบบแรงมากนะครับ ดูจากอากาศโดยรวมอันนี้ก็คือจะเป็นตัวบ่งบอกถึงในแง่ ภาวะความร้อนบนพื้นผิวน้ำนะฮะในมหาสมุทรแปซิฟิกโอเชียนถ้าดูจาก ความแดงจะเห็นว่ามันดูแล้วมันแผ่ขยายวงที่กว้างขึ้นนะครับแล้วถ้าดูจากกราฟด้านขวามือเนี่ยก็จะเห็นว่าตัว Index เองเนี่ยขึ้นไปถึง 1.7 ณ ปัจจุบันนะครับในหน้านี้เองก็จะเป็นตัวบอกถึงในแง่โอกาสของการเกิดถ้าดูจากการ forecast ของศูนย์พยากรณ์อากาศของอเมริกาเองเนี่ยก็มอง ที่ประมาณสัก 1.5 ถึง 1.7 นะฮะอย่างน้อยลากยาวไปถึงประมาณสัก ช่วงสักต้นต้นไตรมาส 1 ปีหน้านะครับ เราลอง test ในเรื่องของตัว correlation หรือความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างตัวราคาเนื้อปศุสัตว์ไทย กับตัวโอกาสของการเกิดตัวเอลนีโญเอง เราลอง track ดูเนี่ยตั้งแต่ปี 2004 เป็นต้นมานะฮะถึงปี 2020 เนี่ยปรากฏว่ามันมีเกิดทั้งหมดเนี่ย7ครั้งนะครับใน 7 ครั้งเองเนี่ยถ้าดูเนี่ย6ครั้งเนี่ย correlation มันสัมพันธ์กันไปในทางบวกนะครับก็คือว่าถ้าเกิดในช่วงที่เกิดตัวเอลนีโญเกิดขึ้นปุ๊บราคาปศุสัตว์จะขึ้นทุกรอบ ทีนี้สเกลของการขึ้นมันก็จะต่างกันออกไปนะฮะอย่างในช่วงตั้งแต่ปี 2004 อาจจะขึ้น 30%นะฮะในช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นในแง่ correlation จะวิ่งประมาณสัก 10 ถึงประมาณสัก 35%นะครับ นี่คือในแง่ของตัวราคาเนื้อหมูนะฮะในส่วนของตัวราคาเนื้อไก่เองก็เช่นเดียวกัน ถ้าลอง track ดูก็คือประมาณสัก 6 รอบใน 7 รอบที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ราคาถ้าดูจากโอกาส ในแง่ของการที่มันจะขยับขึ้นเนี่ยเราคงจะเห็นมันบวกได้ประมาณสัก 12%ไก่เนี่ยอาจจะ shoot แรงมากๆเลยในช่วงเริ่มต้นช่วงปี 2004 ถึงปี 2006 แต่ปีหลังๆเนี่ยมันจะดูแล้ว กลับมา normalize ของการขึ้นเนี่ยมันจะประมาณสัก 12 ถึงประมาณสัก 20%นะฮะเพราะฉะนั้นรวมๆเรามองเป็นภาพรวมก็คือว่า เอลนีโญจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้อากาศร้อนกว่าปกตินำไปสู่ในเรื่องของตัวอุปทานนะฮะของตัวเนื้อสัตว์บกที่มันดูแล้วมันจะได้รับความเสียหายหรือจะหายไปทำให้ตัวราคาเนื้อสัตว์ปรับตัวขึ้นนะครับ เรามาดูภาพของ seasonality ของการเกิดขึ้นในทุกรอบ เราเห็นว่าครึ่งปีแรกเนี่ยถ้าดูในแง่ของการขึ้นของตัวราคานี้เป็นราคาเนื้อหมูนะฮะ month on month เนี่ยมันจะขึ้นมาโดยตลอดตั้งแต่เดือนมกราไปถึงประมาณสักเดือนเมษายน โดยเฉพาะเมษายนเนี่ยจะขึ้นค่อนข้างแรงกว่าปกติ อย่างอันนี้เราเฉลี่ยให้ตั้งแต่ปี 2004 ถึงปี 2023 เนี่ย ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยจะขึ้นประมาณสัก 6% ถ้าดูในแง่ month on month เดือนมกราคมเนี่ยขึ้นประมาณ 3% เพราะฉะนั้นถ้าเฉลี่ยโดยรวมอย่าง 4 เดือนเนี่ยก็จะวิ่งประมาณสัก 4-5% นะฮะที่ขึ้น ในแง่ตัวราคาเนื้อไก่ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ขึ้นในช่วงเดือนมีนาถึงเดือน พฤษภาคม ซึ่งเมษาก็จะขึ้นเหมือนกันบวกมาประมาณสัก 3% นะฮะเพราะฉะนั้นรวมๆเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงประมาณกลางปีเนี่ยเราคิดว่าน่าจะประมาณสัก 3-4% ที่ปรับขึ้นเช่นเดียวกัน คล้ายๆกับตัวราคาเนื้อหมู pattern เดียวกันเลยนะฮะ เรามาดูในแง่ตัวราคาเนื้อสัตว์ณปัจจุบันต้องบอกนิดนึงว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในช่วงของตัวภาวะที่เป็น low season เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวฝนตกแล้วก็มีน้ำท่วมในต่างจังหวัดด้วยนะฮะที่เริ่มในบางจังหวัดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยดึงในแง่ของตัวราคาหมูเองก็ปรับตัวลงมาอยู่ที่ณปัจจุบันที่ประมาณสัก 66 บาท ส่วนตัวราคาไก่เนี่ยลงมาอยู่ ประมาณสัก 36-40 บาท เรามองยังไงเราคิดว่าเป็นแค่short term นะเพราะว่า ถ้าภาวะฝนหายตกปุ๊บนะฮะน้ำท่วมลดลงปุ๊บเพราะฉะนั้นภาพน่าจะกลับไปสู่ของการปรับขึ้น ในช่วงปลายปีนี้ซึ่งเราคิดว่า หลังจากกินเจจบปุ๊บเนี่ยกินเจน่าจะประมาณสักจบสัก23 ตุลาคมหลังจากนั้นประมาณสักครึ่งเดือนนะฮะหรือประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยราคาน่าจะเริ่มเห็นเด้งประมาณช่วงกลางๆเดือนพฤศจิกายนที่น่าจะเริ่มเห็น high season ที่จะเป็นตัวดันในเรื่องของ อุปสงค์นะฮะหรือว่า demand ของการกินเนื้อเนี่ยให้กลับเริ่มกลับเข้ามาในช่วงของตัว high season นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคงจะพูดไม่ได้คือตัว raw mat ก็จะมีหลายคนถามว่าเอ้ยแล้วอย่างเอลนีโญเองจะกระทบในแง่ของ raw mat ยังไงบ้างทีนี้ในแง่ของตัวข้าวโพดเองเนี่ยเราปลูกทั้งหมดแล้วก็ซอสทั้งหมดเสียส่วนใหญ่น่าจะสัก 90% น่ะจากในประเทศทั้งหมดนะฮะอาจจะสัก 10% น่ะที่นำเข้าจากต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นจริงๆก็คงมาดูในแง่ของตัวผลผลิตในประเทศมากกว่า รอบนี้เนี่ยตัวข้าวโพดเองเนี่ยฤดูกาลใหญ่ของเขาเนี่ยจะออกตอนเดือน ตุลาพฤศจิกาเพราะฉะนั้นเราคิดว่าน่าจะทำให้ตัวราคาข้าวโพดที่ตอนนี้มันลงมา จากที่พีคประมาณสัก13บาทกว่าๆตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก10 ปลายๆนะฮะเราคิดว่าช่วงปลายปีนี้น่าจะเห็นได้ข้าวโพดน่าจะเห็นราคาข้าวโพดเนี่ยไปแตะประมาณสัก10ต้นๆน่าจะดูแล้วเป็นไปได้เพราะฉะนั้น ก็จะมีคนถามว่าถ้าที่เอลนีโญในช่วงครึ่งแรกของปีหน้าเนี่ยมันดูแรงขึ้นมันจะทำให้ตัวราคาข้าวโพดมันอาจจะสไปค์ขึ้นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้แต่เราคิดว่าโอกาสจะกลับไปแตะพีคเดิมหรือไฮเดิมยังไม่น่าจะใช่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงนี้เป็นความเสี่ยงนิดนึงกับตัวข้าวโพดในประเทศที่ราคาจะเด้งได้บ้างส่วนตัวราคากากถั่วเหลืองอันนี้ภาพเป็นเทรนด์ลงแน่นอนเพราะว่ามันคงจะไปผูกกับราคาถั่วเหลืองในตลาดโลกนะฮะที่เรานำเข้าเพราะฉะนั้น ถ้าถั่วเหลืองตลาดโลกลง ราคาถั่วที่กากถั่วเหลืองที่นำเข้า มาสกัดเป็นกากในประเทศเอง ก็คงจะต้องล้อตามกับตัวราคาถั่วเหลืองโลกเช่นเดียวกันคงปรับลงเช่นเดียวกันทีนี้สิ่งที่เป็นตัวกำหนดก็คงจะดูในเรื่องของตัวผลผลิตของตัว crop ของตัวอเมริกาเองรอบนี้ที่เจอในเรื่องของตัวแล้งด้วยส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายนักกับราคาข้าวโพดราคาถั่วเหลืองในตลาดโลกเพราะราคาถั่วเหลืองในตลาดโลกก็ปรับตัวลงมาโดยตลอดนะฮะก็เราคิดว่า crop ที่จะทำให้ตัว ราคาถั่วเหลืองโลกเนี่ยปรับตัวลงได้ค่อนข้างแรงก็คงเป็นของ อเมริกาใต้นะฮะซึ่งจะเห็นในช่วงครึ่งแรกของปีหน้านะครับเราคงจะเห็นเทรนด์ของตัวราคาถั่วเหลืองโลกที่เป็นทิศทางยังเป็นขาลงอยู่ทีนี้ ฝั่งที่เป็นเรื่องการปลูกของอเมริกาเองสำหรับ crop ที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้อยู่ช่วงเก็บเกี่ยวเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าในฝั่ง Midwest เองก็เจอในเรื่องตัวแล้งนะฮะแต่ทีนี้เราก็มองว่าในช่วงประมาณสักเดือนสิงหาถึงเดือนกันยาเรามองว่ายังไงเรามองว่าเป็นแค่ short term นะเพราะจริงๆเราคิดว่าถ้าดูจากตอนณปัจจุบันเนี่ยตอนช่วงเดือน ปลายเดือนกันยาถึงต้นเดือนตุลาเนี่ยฝนมันเริ่มกลับมาตกในฝั่ง Midwest มากขึ้นแล้วแต่มันก็คงไม่ทำให้ yield หรือว่า ผลผลิตที่โดนสำหรับ crop ของอเมริการอบนี้เนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมก็คือยังไงก็คือยังมีผลกระทบอยู่ดีนั่นเองนะเพราะฉะนั้นตลาดก็อาจจะดูกังวลนิดหน่อยแต่ว่าท้ายสุดก็คือไปมอง crop ของอเมริกาใต้มากกว่าที่จะมีผลมากกว่านะครับทีนี้อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ ปลูกของ crop ของอเมริการอบนี้นะฮะ เรามาดูอันนี้จะเป็นตัวเลขของ ตัว crop อเมริกาเองนะฮะซึ่งจะเห็นว่าอย่างล่าสุดเองเนี่ยมันกลับมาติดลบมากขึ้นถ้าดูในแง่เทียบกับปีที่แล้วนะฮะแต่ว่าก็จะเป็นจุดที่ถือว่าดีขึ้นเล็กน้อยถ้าเทียบกับจุดที่มันดูแย่ที่สุดตอนต้น crop นะฮะสำหรับ crop ของอเมริกาจากเรื่องแล้งนะครับทีนี้อันนี้ก็จะเป็นภาพ อากาศที่ทางศูนย์พยากรณ์อากาศของอเมริกาเองเป็นตัว มาพยากรณ์ว่าจริงๆถ้าดูในแง่ของอเมริกาในแง่ของ ฝนเองเนี่ยจะกลับมาตกใน ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยกลับมาตกเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะคลายความกังวล ทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วช่วงแล้งจริงๆมันสอดคล้องกับเรื่องตัวเอลนีโญไหมเนี่ยจริงๆเอลนีโญเองเนี่ยควรจะทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งอเมริกาใต้กับอเมริกาเหนือเองรวมๆนะฮะน่าจะมีฝนที่น้อยลงหรือว่า โทษทีน่าจะมีฝนที่ดูเยอะขึ้นหรือว่ากลับมาตกเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดในแง่ของตัว output ของทั้งอเมริกาใต้แล้วก็ทางอเมริกาเหนือเองเนี่ยน่าจะเยอะแต่รอบนี้เนี่ยพอกลับมาเจอเรื่องแล้งปุ๊บเนี่ยมันก็เลยจะมีคำถามตามมาว่าแล้วเอลนีโญมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าจริงๆเรามองว่าเป็นเรื่องของการ transition ของตัวอากาศที่เป็นช่วงของการเปลี่ยน ข้ามผ่านระหว่างตัวภาวะที่เป็น neutral กลับมาเป็นภาวะที่เป็นตัวเอลนีโญมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้ากลับมาเป็นเอลนีโญจริงๆเนี่ยมันอาจจะแบบมี lag time เหมือนกันในเรื่องของการเกิดนะครับเพราะฉะนั้น ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยถ้าฝนกลับมาตกเยอะขึ้นน่าจะเป็นตัว proof แล้วแหละว่าเอลนีโญมีผลกับทางฝั่งอเมริกาจริงๆอันนี้ก็จะเป็นอากาศรวมนะฮะที่เราเคย โชว์ให้ดูว่าภาพอากาศจริงๆในฝั่ง เอเชียประเทศไทยทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงในเอเชียที่ฝั่งทางอินเดียด้วยเนี่ยอันนี้ก็จะเจอในภาวะที่เป็นอากาศที่แห้งกว่าปกติส่วนฝั่งที่เป็นทาง อเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้ก็จะชื้นกว่าปกติหรือฝนตกมากกว่าปกตินะครับ เรามาดูอาจจะ add ให้นิดนึงเรื่องราคาหมูจีนกับหมูเวียดนามแล้วกันหมูจีนก็จะ soft มานิดหน่อยนะฮะก็ตอนนี้อยู่ในยืนในกรอบประมาณสัก 16-17 หยวนต่อโลแต่อย่างน้อยก็ผ่านจุดที่เรียกว่า bottom ไปเรียบร้อยแล้วที่มันไปแตะๆประมาณสัก 13-14 หยวนต่อโลเราคิดว่าเข้าใกล้ในแง่ของจุด คุ้มทุนของผู้ประกอบการที่เป็นตัวรายใหญ่นะครับก็ เรามองว่าปีหน้าเนี่ยอย่างน้อยน่าจะได้เห็นกลับไปในกรอบสัก 17-18 หยวนต่อโลถึงแม้ว่าปีหน้าในแง่ตัวเศรษฐกิจจีนเองอาจจะมี headwind นะฮะแล้วมี challenge เหมือนกันนะสำหรับปีหน้าเหมือนกันส่วนตัวเวียดนามเองเนี่ยณปัจจุบัน soft ลงมานิดหน่อยประมาณสัก 12% จริงๆมันขึ้นไปแตะ peak ประมาณสัก 62,000 ช่วงประมาณสักเดือนกรกฎาคม นะฮะแล้วก็ peak ย่อลงมานิดหน่อยเนี่ยประมาณเหลือ 55,000 ณปัจจุบันจริงๆเราคิดว่าเป็นเรื่องตัว low season ด้วยเพราะเขาเจอเรื่องตัว ในแง่ของฝนตกเยอะแล้วก็มีน้ำท่วมด้วยส่วนหนึ่งที่เวียดนามด้วยเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นแค่ short term นะจริงๆเรามองว่า เศรษฐกิจโดยรวมของเวียดนามเองปีหน้าเองเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องไหนภาพโดยรวมน่าจะกลับมาดูดีขึ้นถ้าเทียบกับปีนี้นะครับทีนี้อันนี้ก็จะเป็นของจีนจากการforecast ของทาง USDA เองถ้ามองไม่ว่าจะเป็นผลผลิตของตัวหมูมีชีวิตนะฮะหมูชำแหละเองหรือว่าตัวแม่หมูเองก็ตามทุกอันเนี่ยส่วนใหญ่ USDA มองในแง่ของปีหน้าลงประมาณสัก 2 1-5% นะถ้าดูในแง่ของตัวเยียนเยียเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ ช่วย support ในเรื่องของตัว supply ที่เข้ามาในตลาดด้วยเหมือนกันว่าปีหน้าคงไม่ได้เห็นแบบเข้ามาเยอะๆเหมือนอย่างปีก่อนๆแล้วสำหรับตัวจีนตรงนี้ก็น่าจะช่วยประคองในเรื่องตัวราคาด้วยส่วนหนึ่งทีนี้สถานการณ์ในจีนเองเนี่ยเนื่องจากว่าตัวราคาหมูเนี่ยมันลงมาเยอะในช่วงสักปีที่ผ่านมาเนี่ยในแง่ผู้ประกอบการรายเล็กก็ออกไปจากธุรกิจไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าหนึ่งก็คือขาดทุนด้วยนะฮะแล้วก็รายใหญ่เองก็มีการคัดไอ้ตัวแม่หมู นะฮะเข้ามาในตลาดเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเราคิดว่าภาพของ status ตอนนี้เองสำหรับตัว supply ของตัวจีนเองน่าจะอยู่ในระดับที่ สมดุลถึง หายไปนิดหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าปีหน้า สมมุติถ้าตัวเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นจริงหรืออาจจะมีกลับมาจริงหรือในเรื่องการบริโภคกลับมาจริงราคาหมูจีนอาจจะเห็น recover ได้สำหรับปีหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในแง่ตัว valuation นะฮะทีนี้ตัวที่ดูแล้วมันจะผิดปกติไปคือตัว CPF กับตัว Betagro เพราะเนื่องจากว่าตัวearnings ปี 2023 เนี่ยอย่าง CPF เองเรา revise เป็นขาดทุนเยอะมากเกือบทั้งปี ส่วนตัว Betagro เอง earning เราก็ cut ลงไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าดูในแง่ตัว PE band เนี่ยมันจะดูแล้วเพี้ยนไปเลยนะคงดูไม่ได้แล้วสำหรับทั้งสองตัวนี้นะฮะlong term มันจะเทรดที่ประมาณแล้วดูตัวเลขแล้วมันจะตลกมาก อย่างของ Betagro เองประมาณ 70 กว่าเท่า ของตัว CPF เอง long term ประมาณ 14 เท่ายังดูโอเคอยู่ แต่ว่าตัว band มันจะดูแล้วมันจะเพี้ยนไป เพราะฉะนั้นถ้า ดู band อาจจะดูแล้วไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะฮะตัวที่พอดูได้คงมี GFPT TFG ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าดูในแง่ของปี 2024 เองเนี่ย PE ตัว GFPT คือประมาณ 9 เท่า ส่วนตัว TFG ประมาณ 11 เท่า ซึ่งก็ยังต่ำกว่าตัว long term ทั้ง 2 ตัวนะฮะทีนี้ในแง่ top pick เองเนี่ยเราเลือกอะไรในกลุ่มปศุสัตว์เราคิดว่าถ้าสมมติปีหน้า อย่างปีนี้เองเนี่ยของ CPF เองเนี่ยหมูจีนกับเวียดนามเขาพังไปเลยในครึ่งปีแรก เพราะฉะนั้นก็จะเจอเรื่องขาดทุนเยอะมากปีหน้าเราคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยกลับไปที่ตัวเท่าทุน หรือว่ากำไรนิดหน่อยเนี่ยน่าจะทำให้ภาพของตัว CPF เองเนี่ยตัว earning เขาเนี่ยพลิกกลับไปเรื่อยค่อนข้างแรงเมื่อเทียบกับปี 2023 ซึ่งขาดทุนเยอะมากนะในแง่ของตัวหมูไทยเองเราคิดว่าเอลนีโญเองจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วย push ในเรื่องตัวราคาให้ได้ขึ้นไปอีก เนื่องจากตัว supply ที่มันหายไปนะฮะจากความเสียหายด้วยนะฮะแล้วตรงนั้นน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ตัวราคาหมูไทยปีหน้าเนี่ยน่าจะสูงกว่าในปีนี้ที่มันผ่านจุดต่ำสุดไป ที่ประมาณสัก 60 บาทต่อโลนะปีหน้าอย่างน้อยหมูเราคิดว่าน่าจะยืนสัก 75-80 อย่างน้อยควรจะได้เห็นนะฮะ ควรจะขึ้นไปยืนตรงนั้นนะที่เราคิดว่าน่าจะเป็นราคาที่อย่างน้อย normalize เหมาะสมถ้าเทียบกับตัวต้นทุนของทั้งรายใหญ่แล้วก็ตัวรายย่อยด้วยนะฮะแล้วก็เราเลือก CPF เป็น top pick นะครับ ดูจากทั้งหมูจีนหมูไทยแล้วก็หมูเวียดนามที่คิดว่าน่าจะเห็นการ recover สำหรับปีหน้านะครับส่วนตัว second tier เนี่ยยังเหมือนเดิมนะเราก็ ดูในกลุ่มหมูอีก2ตัวก็คือ Betagro แล้วก็ตัว TFG แล้วก็ GFPT ด้วยสำหรับปีหน้าด้วยนะครับก็คงจะจบสำหรับในกลุ่ม Agro กับ Food เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามข่าวสารของพวกเรา และค้นหาคำว่า บัวหลวงเซกที่ YouTube Facebook Twitter และ Instagram แล้วพบกันนะครับ